สวัสดีค่ะพบกับช่อง Bua Channel วันนี้บัวมาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้วบัวก็จะถ่ายทำคอนเทนต์ น้องบุญรอดเมินพี่บัวนั่นเอง ถ้าใครอยากดูแล้วกดไลค์มาเป็นกำลังใจให้พี่บัวคนละหนึ่งไลค์แล้วเดี๋ยวพี่บัวพาไปดูกันเลยค่ะไปค่ะ ไป นะ น้องบุญรอดกำลังนอน ทำไปไม่สนใจ พี่บัวเลย เมื่อพี่บัวเรียกน้องบุญรอดแล้วพี่ แล้วน้องบุญรอดไม่สนใจพี่บัว แล้วก็เมิน ทำเป็นเมินไม่สนใจพี่บัวดูดู เดี๋ยวพี่บัวจะเรียกรอดมาหาพี่บัว ดูสิมันจะมาไหม นะ รอด รอดจ๋า รอดขา รอดมานี่เร็ว รอด นั่น ทำไม ทำ เยอะ รอด รอดจ๋า รอดมานี่เร็ว รอด นะ เห็นไหม หันหน้าหนี ทำเป็นไม่สนใจไม่มองด้วย รอด รอดจ๋า นั่น หันหลังหนีเลยอ่ะ อุ้ย หมาเมิน ขนาดใหม่ยังเมิน เมินพี่บัว บุญรอด หนูจะนอน เรียกหนูทำไม หนูจะนอนนั่น เมินหน้าอีกแล้ว เมินหน้าหนีไปฝั่งโน้นอีก ทุกคนคะ พี่บัวไม่มีอะไรทำอ่ะ พี่บัว น่ะ หันหน้าหนีเก่งหมาเมิน จู ทุกคนคะ ตอนพี่บัวเรียกน้องบุญรอดมาหาพี่บัว น้องบุญรอดก็เมินหน้าหนี แถมยัง หันหลังหนีพี่บัวด้วยไม่รู้ว่า เมินอะหมาเมินเป็นอย่างนี้นี่เอง พี่บัวก็เพิ่งรู้ว่า น้องบุญรอดเมินพี่บัวเป็นอย่างนี้นี่เอง ทุกคน พี่บัวไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน แล้วน้องบุญรอด เมินพี่บัว เรียกเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมมามันก็หันหน้าหนี หันหลังหนี หันหลังหนีไม่ยอม หันมาหาพี่บัวเลยไม่ยอม มองหน้าไม่ยอมมองตาไม่ยอมมองกล้อง ด้วย ซึ่งพี่บัวไปถ่าย น้องบุญรอดมาเมื่อกี้ แล้วน้องบุญรอดก็ไม่หันมาสบตาพี่บัวเลยเมินหน้าหนีเลยอ่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้พี่บัวด้วยนะคะ กดไลค์มาเป็นกำลังใจให้ คนละหนึ่งไลค์ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่อง Bua Channel ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย ถ้าใคร อยากให้รับแอดก็ทักแชทมานะคะ บ๊ายบาย ลาไปแล้ว